สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับรายการ ที เอ็น ที โอ Part ที วี แล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Far Cry สามหรือร้องไห้ไกลๆสามอีกแล้ว อืม มาดูกันเลย มาตรงนี้ช้าตลอด ได้ละ อ่ะ โอเค อ้าวทำไมมาอยู่ตรงนี้เอ่ย อ้าว อ้าว รู้สึกว่าเราจะมาถึงหน้าบ้านแล้วไม่ใช่เหรอ นะท่านก็ช่างมันไปหาไล่หาแพะ โอ้น่าจากเอ็กเอ็กพิสูจที่แล้วนะทำไมไม่รู้แพะหายไปนะน่าแปลกจริงๆเลย เฮ้ยมีเรือ อ้าวขึ้นไม่ได้เออขึ้นได้ เพราะเรือขับไม่ค่อยยากอะ โอ้แต่ว่า <coughs> อ่ารถยนต์นี่โคตรก๊อตแห่งความยากอะอืมอืม ขึ้นมา อุ้ยชุบ เราอย่างนุ่มนวล ไปเลย ปืนนี่เก็บเสียงด้วยน่าจะดีนะ ไม่เห็นแพะอะ แพะหายไปไหนกันแล้ววะ หรือมันไม่มีตั้งแต่แรกแล้ววะ อืมเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ไม่มีอะไรทั้งสิ้น ไม่มีแพะสักตัวหนึ่งหรือว่าต้องตอนเช้าอะ ก็เป็นไปได้ แต่ว่าเราตามเนื้อเรื่องมันก่อนแล้วกัน หุยแม่งของไอ้โด ดู มีอะไร โอ้ยฟันไม่ได้ ดูโอ้มีน้ำตก เฮ้ยสวยเว้ย เออไปต่อ แต่เช้าแล้วนะครับ เฮ้ยนั่นมันดอกทองไม่รู้อะไรไม่ ไม่เก็บดีกว่าไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะ อุ้ยอ้าว รู้สึกของตรงนี้เราโดไปแล้ว เออเออไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เบย ชึบอ่าเป็นขนมปัง อุยยาสามเม็ด แดงเหลืองเม็ดครับ มือกูโดนใจหมด เลยมาจากไหนวะ
See anything you fancy? I like the red ones myself.
อื
The purples will give you a lift on a gray day.
ม
Everything is excellent, really. Oh, not the yellows. Don't take them. They are liable to kill you.
อยากกินสีเหลืองอ่ะ
The mix is not quite right yet.
มันจะคือมึง
Well, that said, Doctor Earnhardt here, or in and out, as the case may be. <laughs>
Yeah, I'm Jason. Dennis said you'd be able to help me, that you found one of my friends.
One of your friends? Huh. I am, uh, distilling a batch later today.
What?
รู้สึกว่าจะมีเพื่อนอยู่ข้างในครับ
Oh, you, you mean the girl,
มีเพื่อน
Daisy.
อ๋อเลซี่เลซี่เป็นเพื่อนคนหนึ่งของไอ้เจสันนะ
Oh, it was Daisy.
รู้สึกอันนี้มันจะอยู่มัน
I assume you two be speaking in code.
จะเก็บ เลซี่เอาไว้นะครับ
Where is she?
อยู่ที่ไหน
Well, she's in my house. Uh, here.
ไม่อยู่ในบ้านกูเนี่ย เพื่อนเมื่อ ตอนดูก็หาเอาอะไรมาแดกเลยนะครับ เพราะว่าคลิปมันน่าจะนานนะครับ อันนี้อ่ะมึงมาบ้านรู้นี่ มีกล้วยมีอะไรอะไรอ่ะมีของให้รู้ไหมไม่มี เฮ้ยสัตว์โอ้โหบ้านมึงมีร้านขายมือด้วย แม่งล็อก อืม แอมโม Handbook คืออะไรวะ ครับหนึ่ง โอ้แล้วกูจะคิดคำหอกอะไรเนี่ยแล้วกูจะหาอะไรละ อ๋อกูจะทำยาเออกูก็ครับดิ่งไงถูกแล้วไอ้สัตว์ กูจะทำยา ยาเต็มฮันติ้ง อ๋อยาสีแดงกับไอ้สีเขียวกับสีแดงทำนี่ได้ อ๋อนี่เอเออ่ะอ่ะ ช่างแม่งนะ ฮะ เอาไอ้สัตว์นี้ไม่หลอกไปข้างนอกเฮียกูคิดว่าอะไร ประตูวะ อ่าแม่งดูไม่ออก เข้าไปข้างในโอ้ห้องวันเวลแรงๆเฮ้ย Hello Daisy มีการจับต้องเนื้อจับตัวฮะโอ้แม่งร้อนใช่ไหม
Yes, of course. When I found her, she had cut her arm, which in itself would be no cause for alarm, but she had cut through a field of Antiaris toxicaria, upas trees. Highly poisonous latex. I have been administering an antidote each hour. I'm afraid that another dosage may be required.
กล่องแม่งวางแหววอย่างแรง
Well, I did just examine the box.
It's empty. Where should I go for more?
Set us up with a couple of cave mushrooms and we will be right as rain. Peruse the cliffs to the west.
Thank you, Doctor. I'm sorry for the rush.
Think nothing of it. The girl must live. For you and me both.
มึงจะทำอะไรเดซี่อ่ะ อ่ะจะจับอะไรกันไม่รู้ รู้สึกว่ามันจะให้เราไปหาเห็ดอะไรสักอย่างนะ ซักซีดอ้าวไม่มีซักซีดเลย ไปทางนั้น โอ้มีไอ้นี้ด้วย เฮ้ยแต่ว่าก่อนหน้านั้นแล้วกูต้องโดก่อน นี่ไงกูบอกแล้วแม่งต้องมี อ่ะรัดไอ้รัด เอาเฮียแม่งโอ้ แม่งแค่ขึ้นในนี้ยังลำบากที่หาย โอ้แม่งขึ้นไม่ได้ แล้วกูจะโดมันยังไงวะ เดี๋ยวลองขึ้นมาทางนี้ ติดที่นี่ โย่จำบิง ไม่ได้วะโอ้ยสัตว์ แม่งแม่งแม่งโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเราต้องไปหานี่ก่อน ก่อนที่จะไปทำอะไรเฮ้ยมึงอย่าดิโอ้ทางนั้นพอดี เฮ้ยตรงนั้นน่าจะไกลเหมือนกันเดี๋ยว <coughs> ได้ไม่ได้ ไปหาแพะก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาที่เดิม เฮ้ยเราดูจากข้างบนก็ได้ดีกว่า หมูลงแม่งสปินสปิน โยสปินยา เฮ้ยนั่นมันแพะหรือเปล่า อ้าวหินไม่ใช่แพะ โย แพะ แพะอยู่ไหนวะ แพะอยู่ไหน แม่งโกหกกูอีกแล้ว แพะแม่งไม่มีเฮีย เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะงั้นเราไปนี่ก่อน ไปเอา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  ไปเอาไปเอา ไปเอาอะไรวะ กูขึ้นมาทำน้ำตกเบยนะครับ มาเอาไอ้นี่ hang glider มันไม่รู้คืออะไรเนี่ย hang glider นะ เออเฮียอะไรสักอย่าง ตุ๊ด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  ขึ้นแม่ง Mission return the object or the mission you fail โยเป็นโย ไว้มันเว้ย อ่าถ้ากดขึ้นมันจะลงถ้ากดลงจะขึ้น Warning เร็วๆแคบๆหน่อยเดี๋ยว mission จะ fail นะครับ มันพูดอย่างนั้นอุ้ยแม่งถ้ากูลงไปฉลามแม่เลย ยอย เดี๋ยววันสุดท้าย
Great.
อู้
You didn't mention the cave was underwater.
แหละอืมเต็มเต็ม ว่ายไปว่ายไปขึ้นขึ้นเหนือน้ำก่อนอู้อู้อู้ เอาเฮียเหนือน้ำแม่ ฮะเอาแล้วแม่ทำกูยังไง โอ้ยกูทำในกันตานี่เอง Swim faster กูรู้ตั้งนานแล้วกูรู้ตั้งแต่วิ่งอะ <coughs> โอ้ยสัตว์เอ้ยจะหมดเวลาเร็ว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  ฮ่าฮ่า ฮ่า
This crazy doctor better know what he's doing.
แม่งไอ้ เอาไอ้หมอไอ้ด้าด็อกบ้าด็อกเตอร์บ้าฮะ ปุ๊บอืม
Leap of faith.
อ่ะให้กูทำไงให้กู Jumping in the world อู้โอ้ยแบบอู้แบะ Fire the hole อ่ะไปไปไหนอ่ะ ให้ขึ้นตรงนี้อ่ะเออ เออขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวแม่งโดนหมีไล่เหมือนอันแรกนะครับ อืมอืม เอ่อ ให้กูกระโดดลงไปอีกไหม อ๋อไม่ฝั่งนี้นะครับ เร็วเร็วเร็วปืนแม่ง คือไปอื้อชิวแบบ อ่า เอาเฮียโดนอะไรวะ เฮ้ยเจสันเป็นไร ไอไอไอ โอ้เริ่มสติฟันเฟืองแล้วนะครับ มือเขียวแล้วเฮียอะไรนี่อู้ โอ้ตัวแววอู้แหละกำมงกำมือ ตอนนี้อ่ะเสียงที่ใครวะ โอ้ชึบ พอสติเริ่มเริ่มวัน เอาเสียงอะไรวะ อะไรอะไรอะไรไมเซลเฮ้ยเฮียเฮียอะไรเนี่ยโดนดูดอะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยกูเดินได้ด้วยโอ้แบบนี้ หินนี่ว่ะ เฮ้ย เฮ้ยแม่งหินหล่นเอาเอง อ่ะกูทำไมกูก็ ขึ้นไม่ได้ โอ้ย
Studio called. I got the role.
มึงสติ สติเป็นอย่างนี้แหละแม่งโดนแค่นี้นะโดนไอ้เหี้ยเนี่ย โดนแม่งแค่เห็นแม่โอ้ต้นไม้เจริญงอกงามนะครับ งอกงามเบยสวัสดี
What about the rest of our vacation?
มิชชั่น เอาเหี้ยกระโดดไม่ขึ้นโอ้
I thought we could talk about this like grown-ups.
ถึงถึง แม่งไอ้นี้ยังเน่าเน่าแล้ว
Lisa, we're in Bangkok together, and I can't believe how beautiful you are.
ใช่ อุ้ยเฮ้ยมีกรุงเทพ วี อาร์จริงๆข้อเอ้ย เราพวกเราอยู่ในกรุงเทพด้วยกันนะ เอาแม่ง เอาแม่งเริ่มม่วงแล้วเริ่มเกย์แล้วเฮียนี่
Riley is your little brother. He looks up to you.
เฮ้ยลี่เป็น <coughs> อุ้ยบ้านแม่งเอ้ยดึงเข้าไปอ่ะสัตว์แม่งขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เออขึ้นได้แล้วอ่ะขึ้นไม่ได้โอ้โน <coughs> โทษทีฉันมีฉันงง
Yes, sorry, I'm busy.
ฉันยุ่งนะครับ โอ้บ้านบ้านแม่งติดกับหินเลย <coughs> โอเคแม่งฟันเฟือนเกินไปแล้วนะครับ เปิดเอายี่ตาแม่งบ้านขยับได้เลย ดรเอ็ดเฮิร์ส
Doctor Earnhardt?
เอาไอ้สัตว์ อุ้ยกูกลับดีกว่า แม่งเขียวโอ้บรรยากาศแม่งโคตรสยองเข้าไปแม่งเจอผีขึ้นมาทำไมเฮียเฮียเฮีย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืม อ่าสัตว์เปิดแล้วอ่า ฮัลโหลสวัสดีมีใครอยู่ไหม
Hello?
อะไรอยู่ฟิส แม่งเห็นลอยได้ เกตอ้าวเสียงเกตอ้าวเฮียแม่งหลอนละหลอนละ เอาประตูเปิดเองอ้าวกูหลอนแล้วเฮ้ยน้ำมันเห็ดในตำนาน พอไอ้สัตว์โอ้ยกูมาต้องแทบตายไอ้เฮียนี่มันทำให้กูตกเลย แม่งอ้าวโอ้หายจากดีฟันเฟืองแล้ว อ๋อแม่งตกมาจากเมืองนี้นี่เอง บอบอ
There they are.
โอ้เฮีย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  โอ้นั่นไงเห็ดในตำนานมี เก็บมาไม่หาข้างหลังกูหยิบสักโอ้ยเป็นกองอะ อ้าวไอ้สัตว์มึงหยิบมาอันเดียว แม่งไม่ตั้งเยอะ นะแม่งมีตั้งหลายอันมันหยิบมาอันเดียวเล็กๆไอ้ควายโอ้ย วิ่งกลับบ้าน อ้อ เออ เออ ว้าว
Whoa. How long was I down there?
ดาวแดดาวดง กลับไปที่เดิม ก่อนที่จะกลับ ไปหาแพะก่อน ตอนนี้กูจะกลับกูไปหาแพะก่อน โอ้แม่งต้องไปทางนั้นหน่อย เอาเหี้ยตกตกตก อ้าวไอ้สัตว์หมาตก ว่ายน้ำ ว่ายน้ำว่ายน้ำบุ๊บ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  ตรงนี้ขึ้นได้ไหมวะน่าจะไม่ได้นะฉัน มุบปุ๊บปุ๊บสัตว์ตกฮาโอนิ่งเอ้าเดี๋ยว mission โดน โอ้ยก็ต้องไปที่นั่นก่อนเดี๋ยวมึงมึงอย่ามาเครียด กูไปหาแพะแป๊บนึงถ้าแพะไม่มีเดี๋ยวกูไปเลย สักครู่ แล้วแม่งแพะหายากใช่ไหม แล้วแม่งก็ไม่มี โอ้ แม่น้ำแม่น้ำลำบาก โอ้ยกูวิ่งขึ้นแน่ แม่คงไม่ของไอ้กู <laughs> ไม่สนใจแล้วแม่งหาแพะก่อน แพะกูอยู่ไหน แพะแพะแพะ นี่กูดูจากตรงนี้ก็ได้ แล้วแพะก็หายไปอย่างเช่นเคย ช่างแม่งอะไปอะไปละคงไม่แพะอะไรละ เฮ้ยมึงแคบๆดิเอ้ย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  เอ้ย แม่งแค่หินเนี่ยโอ้เออก่อยได้นะครับ ไปไปไป ไปเอาสัตว์ในที่อะไรเนี่ยโอ้ยไปไปเร็ว ตัวสีเหลืองค่อยเก็บนะครับโอ้ยถึงเขตบ้านแล้วห้ามพกอาวุธ มันไม่ดี checkpoint อ้าววิ่งดิ ชื่อ เอาไปไหนอะ เข้า อ่า เอาลัด แม่งเหมือนร้านบ้าเลยกูเข้าไม่ได้ เอ้ย เอ้ย เดินเข้าไป โอ้โน เย้ย เดี๋ยวโอ้ยซอสแซะอ๋อได้แล้ว เดี๋ยวมึงอ้าวโอ้กูบอกว่าเดี๋ยวไง เฮ้ยวันนี้เจสัน
Oh, Jason, what a pleasant surprise.
ลูก
I whipped up a couple of high notes since you were gone.
โอ้ย ตอนนี้ผู้ หญิงก็ฟื้นแล้วนะ
Oh, oh yes, and the girl is now awake. Terrible fever, however. What did I do with the burgers?
โอ้แล้วไอ้บิงเกอร์มันอยู่ไหนวะ
Oh, oh yes.
ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้เราหาพ่อ
<laughs> I finished them off.
เราไปใช้มึงไปแล้ว
<laughs>
กูมี เห็ด
I have the mushrooms.
มึงเงื้อไปดิกูมีเห็ด อุ้ย
Delightful.
อ่ะ คิดเดมแม่งกูเห็นอยู่อันเดียว
Give them to me.
โอ้แม่ง
I need a couple of minutes to prepare the medicine.
เอ้ยกูสักเก็บไม้ชนิดแม่งโดไปเลย โอ้มึงไป เช็คผู้หญิงไป
Go check on her.
แบะแบะแบะ เอา กูรีเทิร์นเดอะด็อกเตอร์ อืม แบะ โอ้ยชุบชุบ ตึกตึกตึก ฮัลโหลเดซี่ เจสัน
Jason.
How you feeling?
You got away, that's how I'm feeling.
The doctor's a real trip.
Oh, he's, he's harmless. Oh, he's kind of sweet, actually. He carried me here. Escaped from the convoy.
โอ้แม่งเพลง
At some point I passed out. The doctor saved me.
I'm glad you made it.
Yeah.
It's been really rough.
เกิดอะไรขึ้น
Jason, what's wrong?
โอเคแล้วโอเคตายแล้วโอ้ยหยุดหยุดนี่
Grant Leo.
เฮซี่อย่าร้อง
Stop.
Daisy.
สิ ไม่จริงเออ
No.
I'm so, so sorry.
ต้องขอโทษด้วย โอ้ ทำไมเป็นเช่นนั้น
So, so that's it?
อ่า
I...
เงิบเลย อะไรเนี่ย อ่าด็อกเตอร์เสือก
Are you gonna be okay?
โอเคไหม มึง
I've got to talk to the doctor about the others.
เดี๋ยวกูจะไปอะไรวะ โอเคชัวร์ ไหม
You sure?
เออไปไปไกลๆกูเหนื่อยแล้วไปไกลๆท่านตีนกูไปเจสันหาอะไรวะ
Jason, whoever did this, whoever killed Graham,
ไอ คิวเกต มันต้องตาย
deserves to.
Can I talk to you?
ไม่ ไม่
By all means.
I want to thank you for saving me.
เพื่อ เซฟคุณอ่ะ
Think nothing of it.
อยู่
Three of my friends and my little brother are missing. When I find them, can I bring them here?
แน่นอน
Absolutely not. I cannot afford to have Vaas's captives here. His men buy product from me todo el tiempo.
Then this is the safest place. He won't think to look for them here.
Please, Doctor.
กรุณาด้วยด็อกเตอร์
Let him bring the rest here. They'll die otherwise.
Agnes,
เนี่ยแปลว่าอะไรวะโอ้แม่งเออ พอดีซี่พูดวันนี้
how can I refuse you?
ไอ้เฮียนี้ฟังแม่งหัว งูนี่วะ
Of course they can stay.
เออโอ้
Oh, I'm going to need a double dosage to calm my nerves.
นะจับมีการจับมือกันนะครับ
I'll be fine.
รออยู่ที่นี่นะ
Wait here, all right? I'm gonna find the others.
โอเคเธอจะเดินลงบันไดให้เองฟรีๆนะครับ Success โอเดนเจสันได้อยู่
Jason,
โอเค
did you find your friend?
Yeah, yeah, she's fine.
มันขอบคุณมากเดนิส
Thank you, Dennis.
You made this happen, not me. It is your victory.
ไปเรียกเตอร์เอสเว
Where are the others? Is there a way I can search for them? Anything to help me find them?
เดน
You know,
คุณรู้เจสัน
Jason, the pirates use a satellite dish for communication on the Medusa.
เมดูซ่า
You could enter the comm room and listen in on the signal.
What's the Medusa?
ว่าอะไรคือเดซ่าดิน
A ship that has been beached nearby.
เรือ
With pirates guarding.
อะไรวะ <coughs>
The path of the warrior, Jason. Train your body, and your mind will follow. The Tatau will bring you closer.
อื ม อ่า เดอะเมดูซ่าคอครับโอเควันนี้ก็พอแค่นี้แล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย